สิ่งที่เราต้องระมัดระวังเสมอเมื่อเราว่าเรายำเกรงพระเจ้าคืออะไรบ้าง
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับผมพอสงจิตแจ้งซีบานคริสตจักรตรังจะนำพระวจนะพระเจ้ามาแบ่งปันนะครับวันนี้อยากจะนำพระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปันในสุภาษิตบทที่23นะครับข้อ17ถึง35ผมให้หัวข้อวันนี้ว่ายำเกรงพระเยโฮวาห์วันยังค่ำ
สุภาษิตบทที่ 23 ข้อ 17 ถึง 35
เจ้าอย่าริษยาคนบาป แต่จงยำเกรงพระยาเวห์ตลอดเวลา เพราะแน่นอนมีอนาคตสำหรับเจ้า และความหวังของเจ้าจะไม่สลาย ลูกเอ๋ย เจ้าจงฟัง และจงมีปัญญา และจงนำใจของเจ้าไปในทางนั้น อย่ามั่วสุมกับคนขี้เหล้า หรือกับคนตะกละกินเนื้อ เพราะคนขี้เมาและคนตะกละจะมาถึงความยากจน และความง่วงเหงาจะเอาผ้าขี้ริ้วห่มคนนั้น จงฟังบิดาผู้ให้กำเนิดเจ้า และอย่าดูหมิ่นมารดาเมื่อนางแก่ จงซื้อความจริงและอย่าขายไปเสีย จงซื้อปัญญาคำสั่งสอนและความรอบรู้ บิดาของคนชอบธรรมจะเปรมปรีอย่างยิ่ง คนที่ให้กำเนิดบุตรที่มีปัญญาจะยินดีในเขา จงให้บิดามารดาของเจ้ายินดี จงให้ผู้ที่คลอดเจ้าเปรมปรี ลูกเอ๋ย ขอใจของเจ้าให้ข้าเถอะ และให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของข้า เพราะหญิงโสเภณีเป็นหลุมลึก และหญิงสำส่อนเป็นบ่อแคบ นางหมอบคอยอยู่เหมือนโจร และทำให้มีคนไม่ซื่อตรงเพิ่มขึ้นในหมู่ผู้ชาย ใครที่ร้องโอย ใครที่ร้องอุย ใครมีเรื่องวิวาท ใครบ่นพึมพำ ใครมีแผลโดยไม่จำเป็น ใครมีตาแดงก่ำ คือพวกที่นั่งแช่อยู่กับเหล้าองุ่น พวกที่ไปลิ้มลองเหล้าผสม อย่ามองดูเหล้าองุ่นเมื่อมันมีสีแดง เมื่อมันเปล่งประกายในถ้วย และมันไหลลงไปอย่างคล่องคอ ในที่สุดมันจะกัดเหมือนงู และฝังเขี้ยวเหมือนงูทับทาง ตาของเจ้าจะเห็นสิ่งแปลกๆ และใจของเจ้าจะพูดตลบตะแลง เจ้าจะเป็นเหมือนคนที่นอนอยู่ใจกลางทะเล อย่างคนที่นอนอยู่บนยอดเสากระโดง เจ้าจะว่าพวกเขาตีข้าแต่ข้าไม่เจ็บ พวกเขาทุบข้าแต่ข้าไม่รู้สึก ข้าจะตื่นเมื่อไรหนอ ข้าจะแสวงหาการดื่มอีก
ถ้าเราสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้ พระคัมภีร์จะเริ่มต้นบอกว่ายงยำเกรงพระเจ้าวันยังค่ำยำเกรงพระเจ้าคืออะไรหมายถึงการเกรงกลัวต่อพระเจ้าและลึกว่าพระเจ้าทรงพระคุณมีความเชื่อมั่นในพระสัญญาดำเนินชีวิตตามพระบัญชาของพระเจ้าเข้าใจพระพิโรธต่อคนที่ดำเนินในการอาธรรมและเข้าใจในความรักของพระเจ้าสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้เราจะสังเกตว่าพระเจ้าต้องการให้เราเองนั้นมีความเข้าใจและระลึกถึง ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าความรักของพระเจ้าลึกถึงการพิพากษาของพระเจ้าเพื่อเราจะได้ยำเกรงต่อพระองค์ นะครับเพื่อจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระองค์คำว่าวันยังค่ำหมายถึงไม่ใช่ทำเฉพาะวันอาทิตย์หรือวันสำคัญหรือวันที่เราชอบหรือเราไม่ชอบนะครับแต่ทำทุกวันต่อพระเจ้าและพระคัมภีร์ได้พูดถึงลักษณะความยำเกรงเป็นอย่างไรจากพระคัมภีร์ก้อนนี้พอจะสรุปได้มาอย่างนี้นะครับอันที่หนึ่งก็คืออย่าไปริษยาคนบาปนะฮะพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าอย่าให้ใจของเจ้าริษยาคนบาปการยำเกรงพระเจ้าต้องอยู่คู่กับการที่เราเองนั้นไม่เอาใจของเราไปคิดเรื่องอื่นก่อนริษยาเกิดขึ้นจากอะไรครับการที่เรามองเห็นอย่างนั้นสำคัญถ้าเรามองเห็นพระเจ้าสำคัญเราก็จะไม่ไปริษยาใครนั่นเป็นเรื่องปกติครับดังนั้นเองคนริษยาคนอื่นก็คือสำหรับคริสเตียนก็คือคุณมองเห็นพระเจ้าเล็กเกินไปแต่ถ้าคุณเห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เพียงพอคุณจะไม่ริษยาใครแน่นอนครับ นอกจากจะไม่ริษยาแล้วเราต้องเข้าใจผลบั้นปลายที่เกิดขึ้นไม่ต้องไปห่วงครับว่าคนชั่วจะเป็นยังไงเพราะสุดท้าย พระคัมภีร์บอกว่าความหวังเขาถูกตัดออกเขาจบไม่สวยแน่นอนดังนั้นเองไม่ต้องริษยาเขาเพราะพระเจ้าสัตย์ซื่อกับเรา ต่อไปนะครับ นอกจากจะไม่ริษยาคนบาปอันที่สองก็คืออย่าปล่อยตัวเองให้สุขสนานเกินเหตุในข้อที่19ถึง21นะฮะบอกว่าอย่างนี้บุตรชายของเราเอ๋ยจงฟังและจงฉลาดเถิดนำใจของเจ้าไปในทางนั้นอย่าอยู่ท่ามกลางคนดื่มเหล้าองุ่นหรือท่ามกลางคนตะกละที่กินเนื้อเพราะคนขี้เมาคนตะกละจะมาถึงความยากจนความง่วงเหงาจะเอาผ้าขี้ริ้วห่มผู้นั้น ตอนนี้กำลังบอกว่าอย่าปล่อยตัวไปตามความสุขสนานจนเกินเหตุนะครับสังคมสมัยก่อนก็เหมือนปัจจุบันนี้นะครับมีการดื่มเหล้ากันนะครับกินกันสุขสนานทีเดียวนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าปล่อยตัวไปแบบนั้นเกินไปเพราะอะไรครับเพราะการปล่อยแบบนั้นจะทำให้ตัวเองนั้น พลาดจากพระพรที่พระเจ้าเตรียมไว้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าจงฟังจงฉลาดเถิดนำใจของเจ้าไปในทางนั้นหมายความว่าให้เรา มุ่งไปยังพระปัญญาของพระเจ้าหลีกหนีจากสังคมที่ไร้สติแบบนั้น ให้เห็นถึงผลร้ายที่จะตามมาเพราะนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวครับนะฮะอันที่หนึ่งนะอย่าไปริษยาคนชั่วอันที่สองอย่าปล่อยตัวจน เกินเหตุนะครับอันที่สามอย่าทำให้พ่อแม่เสียใจ ความยำเกรงพระเจ้าก็ต้องเกี่ยวข้องกับพ่อแม่ด้วยนะ พระคัมภีร์บอกว่าจงฟังบิดาของเจ้าผู้ให้กำเนิดเจ้า อย่าดูหมิ่นนางเมื่อนางแก่จะสังเกต2ข้อนี้อยู่คู่กันนะ การเชื่อฟังคือสิ่งที่พ่อแม่ต้องการที่สุดครับ การให้เกียรติพ่อแม่คือการฟังท่าน นั่นคือสิ่งที่จำเป็นมาก บางคนบอกว่าพ่อแม่ไม่ค่อยเอาไหน ไม่ค่อยอยากจะฟังเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรครับ ขอหนุนใจว่าเอาละ แม้ว่าท่านจะไม่ค่อยเอาไหน เราจะต้องไม่ดูหมิ่นท่าน นะฮะเพราะว่านั่นคือพระพรที่จะเกิดขึ้นกับเรานะครับ พระคัมภีร์ได้พูดถึงพระพรของคนที่ให้เกียรติบิดามารดาไว้เยอะมากพอสมควร ดังนั้นเองนะครับ พระเจ้าต้องการให้เราไม่ดูหมิ่นพ่อแม่ตัวเอง โดยเฉพาะยิ่งเมื่อนางแก่ พระคัมภีร์บอกว่าอย่าดูหมิ่นมารดาของเจ้าเมื่อนางแก่ นางแก่เป็นยังไงครับ เมื่อนางแก่ไม่ใช่คือหน้าเหี่ยว นางแก่ก็อาจจะพูดมากขึ้น บ่นเหมือนหมีกินผึ้งนะฮะ อาจจะเลอะเลือน กินแล้วบอกยังไม่กินที อาบน้ำแล้วบอกยังไม่อาบทีนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับ บางครั้งเราก็อาจจะพูดไม่สิ่งที่ไม่ดีออกมา แต่พระคัมภีร์บอกว่าให้เราซื้อความจริง ซื้อวินัยคำดีๆที่ท่านพ่อแม่เก็บเอาไว้นะครับ เก็บเอาไว้ในใจของเรา เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะนำความปิติยินดีมาคืนมายังท่าน เอาละครับ การเกรงพระเจ้าคู่กับอย่าทำให้พ่อแม่เสียใจด้วยนะ ต่อไปครับ ยำเกรงพระเจ้ายังหมายถึงว่าเราเองจะไม่ไปตามสิ่งล่อลวงที่ไม่ถูกต้อง แต่ข้อ 26 บอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ย ขอใจของเจ้าให้เราเถอะ และตาของเจ้าสังเกตทางของเรา เพราะหญิงแพทย์สยาเป็นหลุมลึก และหญิงสัญจรเป็นเหมือนบ่อแคบ พระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่า เมื่อเราเองนั้น ยำเกรงพระเจ้า เราต้องกระทำทุกอย่างนะครับ โดยการสังเกตทางของพระเจ้า ขณะเดียวกัน ต้องระมัดระวังครับ ที่จะไม่ไปตามการล่อลวง พระคัมภีร์ตรงนี้มี หญิงสองประเภทนะครับ หญิงแพทย์สยาเนี่ยนะครับ ก็คือคนประเภทเดียวกับที่แซมสันสูญเสียชีวิตของเขาไปนะครับ ก็คือพระคัมภีร์พูดถึงหญิงสัมสอน ซึ่งเราเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้มีเยอะพอสมควร อีกประเภทหนึ่งก็คือใช้คำเดียวกับที่ตอนที่ภรรยาของโปทิฟาล่อลวงโยเซฟ เป็นหญิงที่ล่อลวง ซึ่งหมายถึงว่าอาจจะดูเหมือนมันไม่ค่อยอันตราย แต่มันกลับอันตรายนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการล่อลวงที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน อาจจะเป็นเพราะความสนิทสนมความใกล้ชิดอะไรทำนองนี้ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับ เราต้องระมัดระวังสิ่งที่เราจะถูกล่อให้หลง ไม่ว่าจะเป็นแบบ ตรงไปตรงมาหรือแบบอ้อมค้อม เราเองต้องระมัดระวังสิ่งนี้ เพราะอะไรครับ เพราะความยำเกรงพระเจ้าคือการหลีกหนีจากความชั่ว ดังนั้นเองเราต้องระมัดระวังในจุดเหล่านี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ การที่ยำเกรงพระเจ้ายังหมายถึงเราเองจะต้องไม่ไป วุ่นวายกับเรื่องของสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นขาดสตินะครับ ตั้งแต่ข้อ 29 ถึง 35 มันเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล้านะฮะ ซึ่งพระคัมภีร์ได้บอกกับเราบอกว่าคนที่จมอยู่กับเหล้านะครับ คือคนที่ทดลองชิมเหล้าผสมหลากชนิด คล้ายๆปัจจุบันนี้นะครับ มีการผสมเหล้าใช่ไหมฮะ สมัย 2,000 ปีที่แล้ว 3,000 ปีที่แล้วก็มีการผสมเหล้าเหมือนกันครับ ทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้น แต่พระคัมภีร์บอกว่าเวลามองดูมันสีสวย แต่สุดท้ายมันจะเกิดภาพหลอนแปลกๆความคิดเลอะเลือนข้อ34ทำให้เหมือนกับนอนอยู่กลางทะเลนะครับล่องลอยไปไกลแสนไกลนะครับขณะเดียวกัน มีความกล้า สามารถจะบอกว่า ผมไม่เจ็บทำยังไงก็ได้นะครับมีความกล้าเกินเหตุและผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ นะเพราะบอกว่าผลของเหล้านั้นแสนแพงเหล้าอาจจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับมีคนพูดไว้อย่างน่าฟังบอกว่าอย่างนี้ เหล้าแพงหรือเหล้าถูก อาการที่ออกมาเหมือนกัน เหล้าแพงก็อาการออกมาเวลาเมาก็เหมือนกัน เวลาเหล้าถูกเมาก็เหมือนกัน นั่นเองเหล้าขวดหนึ่งหลายหมื่นกับเหล้าขาวก็พอๆกันครับเนื่องจากเวลามันออกมาแล้วก็ไม่ค่อยดูน่าดูนักนะครับดังนั้นเองเราเองต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะฮะมีคำสอนเกี่ยวกับเรื่องกินเหล้านี่เยอะพอสมควรดังนั้นเองในพระคัมภีร์ตรงนี้คนที่ยำเกรงพระเจ้าเอาละครับในพระคัมภีร์ข้อเหล่านี้ได้บอกว่าก็อย่าไปริษยาคนชั่วอย่าปล่อยตัวให้สุขสนานเกินเหตุอย่าทำให้พ่อแม่เสียใจอย่าไปตามสิ่งล่อลวงและอย่าเมามาย กับ สุราอย่ากับสิ่งที่สารเสพติดทั้งหลายนะครับขอพระเจ้าเมตตาเราเพราะถ้าเราเองนั้นไปติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นตามมาขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลายครับเชิญพรครับพี่น้องที่รักครับผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGN thai นะครับแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับในช่องคอมเมนต์ได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ